असेवना च बालानां पण्डितानां च सेवनां पूजा च पूजनीयानाम् एतं मङ्गलमुत्तमम्।
एतं मङ्गलमुत्तमम्।
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาดูพิจารณาธาตุที่ ที่ค่อนข้างเข้าใจยากก็คือ เตโชธาตุกับ วายโยธาตุ ซึ่งเตโชธาตุมีอยู่สี่ประการด้วยกัน เตโชธาตุสี่ประการเนี่ยนั้นทวนอีกครั้งนะหนึ่ง ธาตุไฟที่ทำให้ร่างกายอบอุ่น ธาตุไฟที่ธาตุไฟที่ทำให้ร่างกายแก่ชราธาตุไฟที่ทำให้ป่วยไข้แล้วก็ธาตุไฟที่ อะไรย่อยอาหารเนี่ยนะช่วยย่อย ธาตุไฟที่ที่ทำให้ย่อยเนี่ยนะ ที่ทำวัตถุทั้งหลายให้ย่อยออกไปเนี่ยมีสมุฏฐานเดียว คือเกิดจากกรรมเป็น สมุฏฐาน อะไรก็ตามที่มีกรรมเป็นสมุฏฐาน สิ่งนั้นจะต้องบวกด้วยชีวิตเข้าไปด้วยอันหนึ่งนะเพราะกรรมเนี่ยสร้างชีวิตรูปให้เกิดขึ้นแล้วชีวิตรูปเป็นตัวมารักษารูปเหล่านั้น เหมือนอย่างว่า พระราชาเนี่ยนะส่งทหารไปรบนะ สมมติว่าส่งไป แปดคนให้อีกคนหนึ่งไปรักษาไปรักษาพวกนักรบแต่ที่ไปด้วยกัน นะก็คือถูกส่งไปทั้งคู่ฉันใด ชีวิตรูปเกิดพร้อมกับรูปทั้งแปดรูปแต่ชีวิตรูปเป็นตัวรักษา รูปเหล่านั้นฉันนั้น ส่วน ไล่ไปที่ธาตุลมนะลมหายใจเข้าลมหายใจออก มีทั้งหมดเก้ารูป มีจิตเป็นสมุฏฐานนี้บวกรูปที่เก้าคืออะไร คือเสียง นั้นการหายใจเข้าหายใจออกนี่มีเสียงอยู่ด้วยใช่ไหม นะถ้ายิ่งแบบสภาพจิตหยาบรุนแรงเสียงหายใจจะดังมากเลยนะฟุดฟัดฟุดฟัดอย่างนี้แหละนะ ถ้าที่ใดมีเสียงต้นตอของเสียงก็มีรูปแปดรูปอยู่แล้วอวินิโพครูปแปดต้องอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ส่วนอีกแปดที่เหลืออีกแปดที่เหลือ แปดส่วนที่เหลือมีอะไรบ้าง ก็เว้นจากธาตุไฟที่ย่อยอาหารเว้นจากลมหายใจเข้าหายใจออก ทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยนะมีรูปอย่างละสี่สมุฏฐาน มีรูป สี่สมุฏฐานมีอะไรบ้าง ก็มีกรรมเป็นสมุฏฐาน ที่นั่นไม่มีปสาทรูป จึงมีเฉพาะอะไรมีเฉพาะชีวิตรูปก็เลยเป็นชีวิตนวกะ แปลว่ารูปเก้ากลุ่มรูปเก้ารูปมีชีวิตเป็นที่เก้า รูปมีชีวิตเป็นที่เก้าก็คือวินิโพครูปแปดบวก ชีวิตรูปอีกหนึ่ง ถ้าใครฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจมากนะไม่เป็นไรก็ไปดูปริเชษ ดูปริเฉทหกนะเรื่อง รูปกลาบรูปกลุ่ม ส่วนรูปที่เหลือก็นะวินิโพครูปแปดที่เกิดจากจิตอวินิโพครูปแปดที่เกิดจาก อุตุรูปอวินิโพครูปแปดที่เกิดจากอาหารพันพวกลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องล่างลมในช่องท้องลมในลำไส้ลมพัดทั่วสารพางกายเนี่ยนะ ลมพวกนี้มีสมุฏฐานสี่นะมีสมุฏฐานสี่ทั้งเกิดจากกรรมเกิดจากจิตเกิดจาก อุตุและก็เกิดจากอาหาร เมื่อภูตรูปและอุปาทายรูปเหล่านี้ปรากฏคือเกิดโดยเกี่ยวกับอาการสี่สิบสองโดยพิสดารอย่างนี้แล้ว หมายความว่าพิจารณาแล้วก็เห็นรูป สี่สิบสอง สี่สิบสองเนี่ยนะคูณภูตรูปและอุปาทายรูป ก็มาไล่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยเช่นผมมีภูตรูปเท่าไหร่มีอุปาทายรูปเท่าไหร่ขนเนี่ยมีภูตรูปเท่าไหร่มีอุปาทายรูปเท่าไหร่เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยแล้วมาดูว่าแต่ละส่วนแต่ละส่วนมีภูตรูปและ อุปาทายรูปอย่างไรภูตรูปมีแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม ภูตรูปมีแน่นอนอยู่แล้วเพราะถ้านับรวมในสรีระนี้นับแล้วไม่นับอีกทุกคนมีประมาณ ยี่สิบเจ็ดรูป แต่เมื่อค้นไปแต่ละจุดแต่ละจุดไม่ใช่ครบยี่สิบแปดทั้งยี่สิบเจ็ดทั้งหมดนะ ในส่วนของตาเนี่ยค้นคว้าไปแล้วได้สิบกว่าในส่วนของหูค้นแล้วได้สิบกว่า ในส่วนของตาเนี่ยนะ มีสิบกว่ามีอะไรบ้าง ตรงลูกตาของเราเลยนะ คือหนึ่ง อวินิโพอวินิโพครูปแปดก่อนหรือมหาภูตรูปสี่สีกลิ่นรสโอชาเป็นแปด บวกชีวิตอีกหนึ่งเป็นเก้าบวกภาวะอีกหนึ่งเป็นสิบบวกกายอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ดบวกภาวะอีกหนึ่งเป็น นับแล้วใช่ไหม จักขุประสาทอีกหนึ่ง ก็อันนี้นับแบบไม่นับซ้ำอ่ะนะนับแบบไม่นับซ้ำก็มีอยู่เท่านี้แล้วก็ไล่เจาะเจาะไล่แต่ละแต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งแต่ถ้าพูดโดยสรุปรวมแล้วในร่างกายมีรูปแค่ อ่ะนะประมาณยี่สิบเจ็ดรูปเนี่ยนะประมาณยี่สิบเจ็ดรูปเพราะบางคนที่ไม่มีเพศก็มีแค่ ยี่สิบหกรูป ทีนี้รูปเหล่านั้นก็มาพิจารณารูปที่เด่นๆรูปที่เด่นๆคืออะไรกลุ่มปสาทรูป เพราะปสาทรูปเหล่านี้เกิดจากกรรมเช่นจักขุปสาทะก็เกิดจากกรรม โสตปสาทะเกิดจากกรรมคานะปสาทะเกิดจากกรรม ชิวหาปสาทะก็เกิดจากกรรมกายปสาทะก็เกิดจากกรรม แล้วก็หัตถยวัตถุก็เกิดจากกรรม ก็มีรูปที่เป็นวัตถุ อยู่หกรูปเนี่ยนะ คำว่าวัตถุ ในที่นี้แปลว่า ที่เกิดของจิตและเจตสิกที่เกิดของจิตเจตสิกเรียกว่าวัตถุ หรือที่ตั้งแห่งจิตและเจตสิกก็ได้ที่อาศัยเกิดเนี่ยนะ เช่นตาจักขุปสาทะเป็นที่อาศัยเกิดของจักขุวิญญาณสองโสตปสาทะเป็นที่อาศัยเกิดของ โสตวิญญาณจิตสองคานะปสาทะเป็นที่อาศัยเกิดของ คานะปสาคานะ วิญญาณจิตสอง ชิวหาปสาทะเป็นที่อาศัยเกิดของ ชิวหาวิญญาณอีกสองกายปสาทะเป็นที่อาศัยเกิดของกายวิญญาณสองส่วนหทัย วัตถุเนี่ยนะ เป็นที่อาศัยเกิดของจิตที่เหลือ เป็นที่อาศัยเกิดของจิตที่เหลือจิตที่เหลือมีอะไรบ้าง ก็คิดง่ายๆว่ามโนธาตุสามแล้วก็ที่เหลือก็เป็น มโนวิญญาณธาตุ วิธีคิดอีกในหนึ่งเนี่ยนะท่านบอกว่าให้พิจารณาโดยวัตถุและโดย ทวาร วัตถุกับทวารต่างกันหรือไม่ วัตถุนี้แปลว่าที่อาศัยเกิดของจิตถ้าทวารเป็นที่ไหลเข้าไหลออกของจิต เช่นทางตานะ จักขุปสาทะเนี่ยเป็นวัตถุเพราะเป็นที่อาศัยเกิดของ จักขุวิญญาณจิต จักขุปสาทะเหล่านี้เป็นทวารเพราะเป็นที่ไหลเข้าไหลออกของ จิตเจตสิกอะไรบ้าง ก็จักขุทวารวิถีจิตทั้งหมดนะนะจักขุทวารวิถีจิต จิตที่ไหลผ่านทวารตามีอะไรบ้างหนึ่ง จักขุทวาราวัชนะ สองจักขุวิญญาณ สาม สัมปติชนะแบ่งเป็นสองดวงสาม ต่อไปสันติรณะ กี่ดวง สันติรณะก็สามดวงแล้วก็โวทัพนะหรือมโนทวาราวัชนะแล้วก็ชวนะชวนะที่เกิดทางจักขุทวารได้อะไรบ้าง อกุศลจิตสิบสองมหากุศลจิตแปดมหากิริยาจิตแปด นะแล้วก็เป็นที่อาศัยไหลของตถารมณะอีก สิบเอ็ดดวงเนี่ยนะเพราะ จักขุปสาทะตัวเดียวเนี่ยนะเป็นที่ไหลเข้าไหลออกของจิตเจตสิกเยอะเนี่ยนะเยอะ ก็ค่อยว่าทีละทวารไปค่อยคิดทีละทวารเมื่อเราเห็นปั๊บเนี่ยนะความรู้สึกนึกคิดใดๆเกิดขึ้นบ้างเมื่อตาเห็น นะ ความรู้สึกนึกคิดที่ไหลไปทวารตาอย่างนี้แหละเรียกว่าจักขุทวาร แต่ถ้าจักขุวัตถุก็เพียงคิดแคบๆว่าเป็นที่อาศัยเกิดของ จักขูวิญญาณถ้ามองว่าเป็นจักขูทวารก็จิตเจตสิกไหลไป ไหลทวารตาบ้างนะจักขูทวารทวารก็คิดง่ายๆว่าประตูเป็นที่ เข้าที่ออกฉันใดตาเป็นประตูที่เข้าออกของจิตเจตสิกหูเป็นที่ไหลเข้าไหลออกของจิตเจตสิกจมูกก็เป็นที่ไหลเข้าไหลออกของจิตเจตสิกลิ้นก็เป็นที่ไหลเข้าไหลออกของจิตเจตสิก กายก็เป็นที่ไหลเข้าไหลออกของจิตเจตสิกมโน ตัวมันภวังค์อะนะก็เป็นที่ไหลเข้าไหลออกแห่งจิตและเจตสิก ไอ้ไหลเข้านี่คือจักขุทวารวิถีไอ้ไหลออกคืออะไรรู้ไหม ท่านบอกว่าตัณหามทะลักมาทวารตา ไอ้ไหลออกทั่วไปนะท่านอธิบายเป็นตัณหาถ้าไหลเข้าคือจิตเจตสิกที่มันเกิดขึ้นเพราะตัณหานะเวลามันไหลออกที่จะดูนะมันก็อันเนี้ยอาศัยประสาทสัมผัสคืออาศัยสัมผัสทางตาหูเนี่ยเพื่อจะได้ชื่นชม โลกเนี่ยนะ ตัณหาเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างคือมันหิวอ่ะนะมันหิวมันอยากจะดูมันอยากจะฟังมันอยากจะรู้กลิ่นมันอยากจะลิ้มรสมันอยากจะรับโผฏฐัพพะมันอยากจะรับกระทบมันอยากจะไปเรื่อยมันต้องการว่าไหลตัณหาเนี่ยไหลออกตาม ทวารต่างๆรับรู้อารมณ์ต่างๆเชยชิดกับ อารมณ์ต่างๆอันนี้นามธรรมเหล่านี้ก็ไหลเข้าไหลออกอย่างนี้ พระโยคาวจรกระทำรูปเหล่านั้นแม้ทุกรูปให้เป็นอย่างเดียวกัน โดยลักษณะที่ย่อยยับรูปทั้งหมดที่กล่าวไปแล้วนะรูปสี่สิบธาตุสี่ จำแนกโดยส่วนได้สี่สิบสองส่วนแล้วธาตุสี่ สี่สิบสองส่วนเหล่านี้ รวมแห่งภูตรูปและอุปาทายรูปรูปทั้งหมดเหล่านี้มีลักษณะเดียวกันคือ สลายไป สลายไปเพราะอะไรเพราะวิโรธิปัจจัยหนาวเกินไปก็ตายร้อนเกินไปก็ตาย นะอะไรอีกสัมผัส ที่เกิดจากเหลือบยุงลมแดดก็เป็นเหตุแห่งความตาย ปีนี้เขารณรงค์ไออะไรนะ ไข้เลือดออกนะยุงลายหรืออะไร ยุงลายไข้เลือดออกเนี่ยนะบอกอู้ตายเป็นหมื่นเลยเหมือนกันทั่วประเทศนะ ถ้าทั่วโลกจะตายขนาดไหนยุงกัดนี่อย่าไปคิดว่ามันเล็กน้อยเหมือนกันนะมันก็เรื่องใหญ่เรื่องโตมันเรื่องหนึ่งเลย เพราะยุงเนี่ยนำมาซึ่งไข้เลือดออกไข้มาลาเรียมันอย่าไปคิดว่าสัมผัสจากสัตว์เล็กๆเหลือบยุงเนี่ยนะพวกยุงจะไม่มีพิษมีภัยอะไร ถ้าเหลือบบางตัวนะ บางคนที่ถูกเหลือบกัดเนี่ยมันป่วยไปตั้งหลายวันเหมือนกันนะ ลมลมก็เป็นเหตุให้ป่วยแดดก็เป็นเหตุทำให้ตาย อ่ะนะทุกอย่างก็เป็นปัจจัยให้แก่ความแก่และความตายเพราะโดยสรุปรูปเนี่ยนะพูดอย่างหนึ่งรูปเนี่ยมันแปลว่าแตกสลายนะใครที่คิดจะฆ่าคนอื่นไม่ต้องคิดอะไรมากเราไม่ฆ่าเขาก็ตาย เชื่อเหอะขนาดรักษาให้จะอู้ดูแลอย่างดีก็ยังจะตาย เนี่ยนะก็เพราะธรรมชาติของรูปเขาเป็น อย่างนี้แหละเขามีลักษณะที่สลายไปเนี่ยนะสิ่งเหล่านี้สลายไปเราจะได้ดูอีกนานแค่ไหนเนาะจะได้ฟังอีกนานแค่ไหนเนาะเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติที่ สลายเพราะเขาเรียกว่ารูปรูปธรรมชาติที่สลายแล้วนามล่ะ นามธรรมทั้งหลายย่อมเป็นอันปรากฏโดยเกี่ยวกับทวาร กับทวารว่านามเนี่ยทะลักไหลเข้าไหลออกทางจักขุทวารทางโสตทวารทางฆานทวารทางชิวหาทวารทางกายทวารและทาง มโนทวาร นามเหล่านี้มีอะไรบ้างล่ะก็คือโลกิยจิตเจ็ดสิบเอ็ด เอ่อแปดสิบเอ็ดนะโลกิยจิตทั้งหมดมีแปดสิบเอ็ดของเรามีกี่ดวง ของเรานะสันโดษเรื่องจิตมากเลยนะเรามีไม่กี่ดวงนะ แปดสิบเอ็ดก็จริงแต่มีอยู่คนละไม่เท่าไหร่นะ โดยสภาวะมีอยู่มีอกุศลสิบสอง อเหตุกะมีอยู่สิบเจ็ด อันนะหสิตุปาถ้าเอาออกไปใช่ไหม อันนะมหากุศลแปดมหาวิบากแปดมหากิริยาก็ที่เหลือนะแทบไม่มีเลย ก็มีอยู่เท่านี้อกุศลสิบสองอเหตุกะสิบเจ็ด แล้วก็ มหากุศลแปดมหาวิบากแปด มีอยู่เท่านี้แหละ บางคนนะโอ้ยเพียรแทบตายได้ปฐมฌานเพิ่มมาดวงหนึ่ง บางคนเพียรแทบตายได้ทุติยฌานเพิ่มมาทีละดวงแต่ที่เหลือค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้นนะไม่ใช่ว่าพวกพวกระดับฌานไปแล้วจะได้กันง่ายๆเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ย ในกามาวจรจิตห้าสิบสี่เนี่ยลบออกเก้าทันทีเลย มหากิริยาเราไม่มีกัน เนี่ยนะแล้วก็หัสสิตุปาทะก็ ไม่มีก็ ถ้ามาแบ่งตามนี้นะอกุศลเอาไปครองใช่ไหม เยอะกว่าเพื่อน อันอกุศลก็เกิดเยอะทีนี้ก็มาไล่ดูว่าแต่ละทวารเนี่ยเช่นลืมตาเห็นปั๊บเนี่ยอกุศลสิบสองเกิดได้ไหม ก็อย่างที่กล่าวว่ากล่าวทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อเห็นปั๊บจักขุทวาราวัชนะก็อาวัชนะที่จะ เห็นสีอาวัชนะถึงสีจักขุวิญญาณก็ทำทัศนกิจเห็นสีสัมปติชนะรับอารมณ์ต่อจากจักขุวิญญาณสันติรณะไต่สวน โวทัพนะก็ตัดสินชวนะก็โดยมากก็คิดกันง่ายๆว่าถ้าอารมณ์เป็นอิทธารมณ์ โลภะอารมณ์เป็นอนิถารมณ์ โทสะอารมณ์ทั่วๆไปก็ โมหะไปอีก น้อยนักก็ถามจริงๆเหอะที่นั่งเนี่ยบางคนเนี่ยเคยคิดจะให้มีไหมอย่างเงี้ยนะเคยคิดจะหยิบยื่นมาหาผู้แจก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 ออกไปบ้างเนี่ยมีแค่ไหนอันนั้นเป็นทาน สองปรารภถึงกุศลศีลแค่ไหนล่ะ นะปรารภสมถะวิปัสสนาแค่ไหนนั่นแหละมหากุศลจะเกิดทางแต่ละทวารได้ก็ด้วยอาการอย่างนี้พันกุศลเนี่ยนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเกิดจากการสมาทาน เกิดจากการสมาทานขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วปล่อยให้มันคอยเดี๋ยวมันก็เกิดเอง มันเกิดด้วยเหตุด้วยปัจจัยเดี๋ยวมันอยากเกิดมันก็เกิดอย่างนี้หรือเปล่า คำพูดที่เกี่ยวกับกุศลธรรมเนี่ยเขาจะไม่มีคำพูดประเภทนี้หรอก จะมีแต่บอกจงรีบจงเร่งจงภาคเพียรจงพยายาม นะจงขวนขวายในพระพุทธศาสนาก็คือพุทธศาสนาตัวพุทธศาสนาก็คือทาน ศีลเนคขมะปัญญาหรือว่าศีลสมาธิและปัญญาสิ่งเหล่านี้คือพระพุทธศาสนาทีนี้เมื่อเห็นเมื่อได้ยินเป็นต้นคิดยังไงให้เป็นไปกับกุศลธรรมเหล่านี้ปกติมันไม่มีหรอก น้อยนักแลอันนี้ต้องเพียรคิดขึ้นเพียรขึ้นให้เป็นเป็นทานเป็นศีลเป็น สมถะเป็นวิปัสสนาถ้าใครที่เพียรให้เป็นศีเป็นทานนะยังคิดจะยากเลยนะคิดง่ายๆว่าคิดจะคายทานออกไปถ้าคายยาก ศีลจะได้หรือที่บางคนยังรักษาศีลได้เพราะไม่มีปัจจัย นะ อาหารก็มีอยู่สตังจะซื้อก็มีอยู่เดินผ่านก็มีอยู่คนชวนก็มีอยู่แล้วไม่กินข้าวเย็นได้เก่งมาก นะ เก่งจริงผู้การพระก็ชวนเป็นไงบ้าง อุโบสถเนี่ยวันนี้วันอุโบสถเนี่ยนะ แขกก็มีอยู่ใช่ไหม อาหารก็มีอยู่คนชวนก็มีอยู่ คิดหนักเหมือนกันนะว่าจะเออเอาศีลหรือเอาอาหารดีนะมันเนี่ยนะ บางคนบอกเออกินไปเถอะไม่ล่วงกรรมบทสักข้อนี่เนี่ยนะเอาได้ช่องแล้วนะ ได้สักถ้าคิดอย่างนั้นครั้งเดียวนะครั้งต่อไปสบายมาก ถ้ามีคนคิดแบบนี้นะเชื่อถ้าคิดแบบนี้นานๆเข้าไม่เอาแล้วอาหาร เออไม่เอาแล้วศีล สบายหมดเลย แต่บางคนก็รักศีลจริงๆนะจะมันจะอร่อยขนาดไหนก็ไม่กินนะเพราะว่าหวงศีลมากทนุถนอมมากกว่าจะรักษาได้เนี่ยนะตลอดชีวิตเรามาในวันอุโบสถมีกี่ครั้ง วันอุโบสถมีกี่วัน เดือนละประมาณสี่วันใช่ไหมอุโบสถเนี่ยนะตรงๆเลยเดือนประมาณสี่วัน นี่ถ้าเราเกิดมาร้อยปีเนี่ยเราจะได้อุโบสถกี่วัน แล้วผ่านไปแล้วกี่วันแล้วยังได้รักษาอีกเหลือกี่วัน จะรู้ว่าโอ้โหมีไม่เท่าไหร่เองนะก็ขาดกระรุ่งกระริ่งเต็มทีนี่มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ มีโอกาสอุโบสถอยู่ไม่เท่าไหร่รักษาอยู่ได้ไม่กี่วันนะนะก็น่าเสียดายมาก มันก็ต้องหมั่นสมาทานให้เป็น เป็นกุศลศีลอันนี้เป็นทรัพย์ของเรานะนะเป็นทรัพย์ของเรารักษาให้ดีเพียรพยายามให้ดี นะ นี่ต่อไปแล้วสมถะล่ะ สมถะนะ คือการพิจารณาเรื่องนามธรรมเนี่ยเออนี่นามนี่นามเออนี่นามชนิดนี้นี่นามชนิดนี้ไม่ใช่เขาพิจารณาแค่นั้นหรอกเพราะคนที่จะล่วงล่วงพ้นจากวัฏทุกข์เนี่ยนะ เขาเรียนรู้นามธรรมเนี่ย โดยเฉพาะอกุศลเนี่ยต้องเออเนี่ยฉันจะวิจัยฉันจะทำปริญญาเรื่องอกุศลนะไปหาอารมณ์สวยๆทำให้โลภะมันเกิดก่อน เขาลงทุนขนาดนั้นไหม เนี่ยนะโอ้ยฉันอยากจะศึกษาเรื่องโรคเอดส์นะเดี๋ยวฉันไปเป็นเอดส์ก่อน โอ้ยใครจะขนาดทำขนาดนั้นไม่มีหรอกกันนะอุ้ยอยากรู้จริงๆว่ามะเร็งตับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเอาฉีดเชื้อมะเร็งเข้าไปในตับเลย จะได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยนะ โอ้ยไม่มีใครเขาง่าวขนาดนั้นหรอก ภาษาเหนือนะ นี่ก็เหมือนกันการพิจารณาสิ่งเหล่านี้เขาพิจารณาด้วยปัญญาพิจารณาด้วยสติสัมปชัญญะพิจารณาด้วยหิริโอตตัปปะเป็นบาทฐานในการพิจารณาเพราะฉะนั้นคนที่พิจารณาเนี่ยนะ อย่างคนที่บริจาคทานเนี่ยให้ทานมากแล้วเขารู้ได้แต่ในโลกของอกุศลเนี่ยนะหลายๆเรื่องคนอื่นทำให้ดูก็เพียงพอแล้ว เพียงพอจริงๆเนี่ยนะ สมมติเขาทำบาปให้เราดูเราต้องจำเป็นต้องทำเองไหม ไปขอแบ่งกับเขามาไหมไม่จำเป็นอะไรเลยก็เพราะปัญญาธรรมชาติของปัญญาคือการ พิจารณาการพิจารณาการพิจารณาเหล่านี้พิจารณาให้กุศลเกิดหรืออกุศลเกิด พิจารณาเพื่อเจริญกุศลไม่ใช่พิจารณาเพื่อ อกุศล เพราะฉะนั้นจิตที่ที่เป็นไปในแต่ละทวารเนี่ยถ้าวิเคราะห์แยกแยะไม่เป็นเราจะเจริญถูกหรือว่าเมื่อเห็นแล้วเป็นกุศลหรืออกุศลเราจะแยกไม่ออกถ้าแยกไม่ออกคิดให้เป็นบุญไม่ได้หรอก อย่างที่ถามบ่อยๆเนี่ยถ้าเห็นดอกไม้แล้วจะคิดเป็นกุศลได้เจริญเป็นกุศลได้ยาวได้มากได้ต่อเนื่องนะเห็นอย่างอื่นก็นัยยะเดียวกันคิดเป็นบุญเป็นกุศลจนได้แหละ นี่ถามว่าเห็นดอกไม้เนี่ยจิตดวงไหนเกิดบ้าง อาศัยตากับรูปเกิดจักขุวิญญาณอาวัชนะก่อนเนี่ยนะอาวัชนะจิตเรียกว่าจักขุทวาราวัชนะจักขุวิญญาณเกิดสัมปติชนะก็รับอารมณ์สันติรณะก็ พิจารณานะพิจารณาโวทัพนะก็ตัดสิน ตัดสินว่าไง ดอกงามจริงหนอ แล้วไม่ใช่เอาไงอ่ะ ใครมาวางเกะกะเต็มไปหมดเลย ตกลงเอาไงดีพิจารณาว่าไง อืมโอ้โหเนี่ยนะเขามีศรัทธานะเขาน้อมบูชาพระพุทธเจ้าเขาบูชาพระรัตนตรัยบางคนเนี่ยดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้าบางคนดอกไม้บูชาพระธรรมบางคนเอาดอกไม้บูชาพระสงฆ์นะโอ้มีดอกไม้อย่างนี้นึกถึงเจดีย์ที่นั่นบูชาพระพุทธเจ้าที่นี่ก็คิดไปเกี่ยวกับเรื่อง ไหลไปกับบุญอย่างเดียวงั้นการเห็นดอกพี่ยิ่งพิจารณาก็ยิ่งกุศลจิตเกิดนะเห็นเออเนี่ยดอกไม้เนี่ยเออนี่สีอย่างนี้เนี่ยนะ ใกล้กับกสิณแบบนั้นสีแบบนี้ใกล้ต่อสมถะนั้นแล้วก็สังขารเหล่านี้ดอกไม้เหล่านี้เดี๋ยวก็ร่วงโรยลงไปสังขารทั้งหลายก็ร่วงโรยฉันนั้นแล้วก็พิจารณาวัตตะที่เป็นไปในภูมิสามอย่างละเอียด พิสดารถ้าอย่างนี้ก็จิตก็ไหลไปกับบุญอย่างเดียวแต่ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไหลไปกับบาปอย่างเดียว เดี๋ยวต่อต่อไปเดี๋ยวจะเริ่มมาคิดต่อไปว่าแล้วจิตที่มีดอกไม้เป็นอารมณ์ตายได้ไหม ได้เดี๋ยวค่อยๆคิดต่อไปนะถ้าตายแล้วควรจะเกิดที่ไหนดี เนี่ยนะ สวรรค์เนี่ยนะ อ้าวพี่จะไม่สิ้นวัฏฏะเหรอ เอาละ เดี๋ยวไปหมดที่นั่น ถามกันดูว่าจะออกจริงหรือเปล่า ทีนี้ถ้า ที่ใดมีจิตที่นั่นก็ต้องมี เจตสิกเพราะพระสูตรที่พระพุทธเจ้าสอนพิจารณารูปนามในที่อื่นๆนะของมาชอบว่ามันง่ายดี การเจริญรูปนามแบบพุทธเจ้าสอนเนี่ยนะง่ายมากเลยแบบฉักกสูตรแบบโลกานิโรธสูตรแบบอะไรเนี่ยอุ้ยพิจารณาง่ายคิดตามท่านก็เข้าใจแล้วเนี่ยนะ แบบเนี้ยอภินยยธรรมปริญญยธรรมจักขุควร กำหนดรู้รูปควรกำหนดรู้จักขุวิญญาณควรกำหนดรู้จักขุสัมผัสควรกำหนดรู้แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาที่เกิดจาก จักขุสัมผัสเป็นปัจจัยก็ควรกำหนดรู้ถ้าสุขเวทนาโดยมากเป็นกามสัญญา ถ้าทุกขเวทนาโดยมากเป็น พยาบาทสัญญาถ้าเป็นอทุกขมสุขเวทนา ไม่แน่อาจจะวิหิงสาสัญญาก็ตามด้วยกุศลสัญญาบ้างอกุศลสัญญาบ้าง แล้วสัญญาเหล่านี้เป็นปัจจัยให้เจตนาใดเกิดขึ้น นะแม้เห็นดอกไม้วางให้เข้าที่เข้าทางอยากจะเอาไปวางให้มันเนี่ยมโนกรรม หยิบไปวางจริงก็เป็น กายกรรมผู้อยู่นั่นแหละเป็น วจีกรรม ดอกไม้เป็นที่ตั้งแห่งการทำกรรมสาม จิตที่เป็นไปแล้วนะมีเวทนาสัญญาและเจตนาก็ครบ ขันธ์ห้าพันขันธ์ห้าประชุมกันก็จัดแจงขันธ์ห้าประชุมกันเพื่อทำกิจอะไร ทำกิจสร้างขันธ์ห้า ขันธ์ห้าทุกขันธ์ห้าที่ประชุมกันภารกิจของเขาคือสร้างขันธ์ห้า นะมันเมื่อขันธ์ห้าประชุมกันนี่จึงสร้างขันธ์ห้าขันธ์ห้าประชุมกันก็สร้างขันธ์ห้าวัฏฏะมันก็ยาวอยู่อย่างนี้แหละด้วยประการดังนี้แหละมันก็ต้องหมั่น เอ่อหมั่นทบทวนหมั่นใคร่ครวญอย่างนี้จนจะเห็นว่านี่คือต้นเหตุรากเหง้าแห่งความทุกข์อย่างที่เราสวดมนต์เมื่อเช้าพระพุทธเจ้าเมื่อยังทรงพระชนอยู่ย่อมให้สาวกกำหนดรอบรู้ใน อุปาทานขันธ์เหล่านี้เองเนี่ยนะ จะต้องหมั่นวิเคราะห์แยกแยะจริงๆถ้าไม่หมั่นแยกหมั่นแยะนะ คือแต่จริงๆมันมันเกิดมาเราก็ทำอะไรมันเฉยๆใช่ไหมมาก อุเบกขาเวทนามีส่วนเปรียบด้วยอะไร ด้วยอวิชชา บางทีก็เห็นแล้วก็เฉยๆมีข้อปฏิบัติอันใหม่ก็มีโยมก็มาบอกว่า ก็เห็นเราก็ทำเฉยๆซะสิเขาว่างั้น เห็นไหมดีไหม เห็นอะไรก็ทำเป็นเฉยๆไม่ต้องไปสนใจไอ้เฉยของเขาแปลว่าไม่ต้องสนใจอะไรมาก หรือไม่ก็เสนอแนะข้อปฏิบัติอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาเพราะจะต้องมาเรื่องเหล่านี้จะต้องมาวิเคราะห์แยกแยะให้เป็นเนี่ยนะนี่คือภารกิจของทิฏฐิวิสุทธิทำความเห็นให้ตรงว่าอะไรมันเป็นอะไร อะไรเป็นตาอะไรเป็นสีอะไรเป็นจักขุวิญญาณอะไรเป็นผัสสะเวทนาสัญญาและเจตนาเนี่ยนะทำความเข้าใจให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรถ้าวิเคราะห์ในส่วนนี้ไม่ออก แยกส่วนนี้ไม่เป็น เชื่อเลยว่าคุณจะไปเจริญกุศลข้อไหน แล้วเจริญว่ายังไงเจริญให้เป็นอะไรก็ยาก